Clippy Tv.
จริงหรือไม่ ที่เพลเป็นคนทำงานชิ้นนี้ของพี่พัง
มีหลักฐานเหรอคะ
นี่ไงคะ หลักฐาน
โอ้ยแค่จุกนมมันอาจจะหล่นอยู่แล้วก็ได้
นั่นสิคะดูน้องรีเพย์สิคะน่าสงสารน่าสงสาร
โถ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 น้องรีเพย์ของพี่มาริโก น่าสงสารจังเลยลูก
รีเพย์ไม่ได้ทำหรอกค่ะเด็กตาดำๆจะไปรู้เรื่องอะไร
ใช่
เอ๊ะอะไรเนี่ยวันเกิดใครปิดไฟทำไมอ่ะฮะ เอ้า ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แน่กำลังสอบสวนเพย์อยู่ค่ะ พอแน่คิดว่าเพย์เป็นคนทำงานชิ้นนี้ของแน่พัง
งาน จะบอกนะว่างานที่ฉันให้เธอมาส่งฉันตอนบ่ายอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ โห ทำงานไม่เสร็จ ลงทุนขนาดทำลายงานตัวเองเลยเนี่ยแถมยังโยนความผิดให้เด็กต่างหาก
ดูสิคะเด็กน้อยตาดำๆต้องมาเป็นแพะรับบาปค่ะ
หน่อยแน่ทำไมเป็นคนแบบนี้อะคะ ป้านึกไม่ถึงเลยนะเนี่ยไปลูกรีเพไปกับป้า ใจร้ายใส่ร้ายเด็ก
ไง นี่อยากจะเล่นเป็นตำรวจจับผู้ร้ายเหรอฮะถึงเอาเด็กมาสอบสวนเนี่ย ระวังเขาจะหาเป็นตำรวจปลอมนะ และงานที่ฉันสั่งเธอเอามาส่งฉันตอนเย็นเลยที่โต๊ะทำงาน เข้าใจป่ะ เอ๊ะเห็นไหม มือซ้ายเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร อย่าให้ผมโมโห
ค่าลิปสติกฉันด้วยนะยะ
ค่าดินสอเขียนคิ้วด้วยยะ ทางนู้น
คอยดูนะ ฉันต้องล้างมลทินนี้ให้ได้
จะพูดทำไม ฮะ นุ่งกลัวดิวะ ผู้หญิงเว้ยไม่ใช่ผีไม่ต้องกลัว
ทำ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 ปั๊บพาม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 
พาฉันมาที่นี่ทำไมเหรอคะ
เขาให้ พบกับความสนุกสนาน สาม อืม พบกับเสียงเพลงอันนุ่มนวล
นี่ ไปแสดงหมูกระทะวันละกี่รอบเหรอคะ
สองรอบจ้ะ บ้าเหรอ เออ นี่ บอก ไอเดียมันมีอะไรอยากคุยด้วย
ช่างสมชายคะ ช่างสมชาย ช่างสมชาย ตื่นค่ะช่างสมชาย ช่างสมชายคะ ตื่นได้แล้วค่ะ
ไม่ตื่นแล้วจ้ะตื่น เอ้ยมีอะไรเหรอจ๊ะน้องไหนแน่
คือแน่แค่จะขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
กล้องวงจรปิดเหรอ <laughs> เออ คืออย่างนี้นะ ที่ออฟฟิศนี่ไม่มีกล้องวงจรปิดให้ดูหรอกแต่ถ้าอยากดูจริงๆนะมีกล้องของพี่สมชายอยากจะดูไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
เออ พี่หมายถึงกล้องนี้จ้ะนี่ไง ลำกล้องของพี่สมชายเองนะอันนี้ดีนะเพราะมันเห็นทุกรูขุมขนเลย <laughs> มาเดี๋ยวจะส่องให้ใกล้ๆเลยนะจ๊ะ อุ้ย
แน่ว่าแน่ไปก่อนดีกว่าค่ะขืนอยู่ต่อเดี๋ยวได้ลงข่าวหน้าหนึ่ง
ข่าวหน้าหนึ่งข่าวอะไรจ๊ะ
ช่างใหญ่ตายคาที่โทษฐานลวนลามผ่านกล้องไงคะ
อุ้ย น้องไหนแน่ โอ้ ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร จำได้อยู่
นี่ ป่วยกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่นะครับ ไอเดียเขาอยากทำอะไรพิเศษพิเศษให้
อืม
รองเท้ายังมีคู่
โอ้โห
ประตูยังมีกลอน
โอ้โห
ปลาร้ายังมีหนอน แต่เจ้าของบทกลอนยังไม่มีใคร
จับใจ
อ๋อ <laughs> ใครแต่งให้เหรอคะ
เพราะใช่ไหมครับ
เสี่ยวค่ะ
เอ่อ งั้นเอาอะไรมาเสิร์ฟดีกว่านะครับ เชฟ
คุณชาคิดครับ ตอนนี้เชฟก๊อฟได้รังสรรค์วัตถุดิบมาให้คุณ เดี๋ยวคุณจะได้ชิมกันในเมนูสัตว์ประหลาดฟาดเกลือ
รังสรรค์ รังสรรค์
โอ้ย
เชิญครับ
เดี๋ยว หนอนเนี่ยเหรอคะ ไอเดียคะ
ครับ
นี่เป็นเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เดี๋ยวรอสองคนนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
เร็ว
โอ้ย คอแห้งมากเลยค่ะ เออคุณผู้จัดการกับคุณผู้ช่วยเชฟคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยไปหาน้ำให้เราสองคนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
<laughs> เออขอเป็นขอเป็นน้ำแร่ด้วยนะคะ ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อด้วยค่ะ
ได้ครับ
อืม <laughs> ตกลงมาเรื่องอะไรกันเหรอคะเนี่ย อืม